สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเมื่อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ศูนย์ห้านะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขปู่ศูนย์ห้า งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ให้ เก้าเจ็ด นะคะ มา เจ็ดเก้า นะคะคุณผู้ชม เมื่อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าปู่จะปล่อยแนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ เพื่อได้โชคนำกันอีกนะคะ เอาคุณผู้ชม เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กรารนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพ
เอา
ปู่
รเจริญพร
ท่านผู้ชมมื้อนี้ บ่าวเฒ่ากะมาทำบุญน้ำปูน้ำหลักกะมี
เออเออเออ
เอฟ ซี จากเมืองนอกนะครับผมเพิ่นฝาก
เจ เขามันอยู่ที่ เอฟซีเอออ่า
เพิ่นฝากมาทำบุญน้ำท่านผู้ชมเอาสา
อ่าสาธุอ่าเอฟ
ธุ ครับปู
ซี เอ้ยเจริญเจริญเด้อ
เอารับพรน้ำปูนะปู
อ่ารับพรอ่าเอฟ
เอารับพรน้ำปูท่านผู้ชม
ซี เอา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาธนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
สา ธุยกมือสาธุเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อเอางวดที่ผ่านมานะครับมาตัวร่องของปูอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าในชุดสามตัวแนมท่านผู้ชมเห็นไหมครับถ้าตัดเอาท้ายกับสอง สามตรงๆอันนี้เก้าเจ็ดปูลงให้อยู่ครับเก้าเจ็ดตัวรองปูไปเน้นเจ็ดสามกับสี่หกนะครับชุดสามตัวกับหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับมาตัวรองนะครับผมเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้า นะครับ เอางวดนี้ปู เออ นะครับบริมาตัวเน้นท่านผู้ชมมาตัวรอง
อ่ะ ตัวรอง
นะครับปูจับให้ก็จะมีอยู่แปดคู่
อืม
นะครับมาตัวกลับ ถ้าชุดแนมปูนี่ถ้าตัดเอาสองสามนะปูเนาะ
อืม
เออเอา
เอาไหม
เอาไหมครับปูเนาะ
อืม
อ่าหาได้โชคน้ำปูอีกท่านผู้ชม
มาได้โชคอีกอ่าหามันหมัน
อ่า หาหมานท่านผู้ชมหาหมานปูว่า หาโชคหาหมาน
โชคหมันคานอ่อนไปนะ
ครับปู
ไปแล้วบ่อันหาเพิ่นนั่นแล้วบ่
ไปมาแล้วครับผม
ตี
ไปมาแล้วเมื่อวาน
เพิ่นมันบ่ล่ะ
วานบอครับของปูเพิ่นบอเขา
ตี
ครับผม มีงวดเขางวดหลุดท่านผู้ชม
อ๋อก็ธรรมดา
นะครับเป็นแนวทางปูก็อยากให้ถูกสู้งวดพุ่นละ
อืม
ถ้าปูหูปูให้คู่เดียวแล้วนะปูเนาะ
อืม
จัดไปเลยแล้วปูว่าหาลอตเตอรี่ไปเลยตัวนี้
ไปเลย
อ่าเลขท้ายสองตัว อ่าแต่เป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับเนาะ
วิทย์ปทกสไปรวด
เออเฮา เฮาเบิ่งแล้วเฮากับเปรียบเทียบเบิ่งเอาท่านผู้ชมเฮามักบ่ นะครับถ้าเฮามักเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
ธรรมดา ความหวังของเรา
เออบ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมนะครับเป็น
ความหวัง
เป็นสูตรคำนวณครับผม
ความหวังเป็นของทุกคน
อืม
อืมวันที่สิบหกที่มันออกวันที่หนึ่งตี
ครับหนึ่งกุมภาครับผม
หนึ่งกุมภา วันวาเลนไทน์ อืมพอพ่อเนาะ
ครับ สองสองห้าหกแปด
กุมภาพันธ์ สองห้า หกแปด
ครับ
เออเออ
อ่าอ่าครับ
จวดอ่ะ
อ่าท่านผู้ชมอ่ะ เจ็ดเจ็ดเก้าปู
โอ้
อันนี้เป็นสูตรแนมนะครับเนาะบ่ต้องบอกเพราะว่าบอก
มันมัน
เอฟ ซี อ่าสูตรเทีย
มันเทียน คืองวดยังก็เจ็ดเก้าเก้าเก้ายังก็งวดก่อนแม่เก้าตัวเดียวบ่อยู่หลังกันไหม
อ่า
คือเจ็ดเจ็ดโอ้มาสีเนาะเลขเนาะ
เอาเลยปู
มาสีเนาะเลขเนาะ
แปดแปดหนึ่งเก้าเก้าสาม เป็นสูตรแนมเด้อท่านผู้ชมเด้อคืองวดที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมครับ
อืมมันก็เข้าอยู่
ถ้าเฮามักผู้ใดไปหาลอตเตอรี่สี่สองสามก็ได้เลขท้ายสองสามอยู่เด้
อืม
แอบถ้าผู้ใดมักนะเป็นสูตรแนมหาหยิบจับลอตเตอรี่
อีกเบิ่ง
เลขท้ายสามตัว โอ้งามตัวละปู
งามเนาะ
ศูนย์ศูนย์ห้านี่ไหม
ศูนย์ศูนย์ห้าเลขเข้ารถ
เลขเบ้าเท่า
เลขรถนั่นติ
<laughs> เลขเบ้าเท่าท่านผู้ชม สองสองเก้าโอ้ยังมีแต่ตัวงามๆ
ตัวงามดีนะเลข
สามสามหนึ่ง
มันนั่นเลขพ่อสอใหม่เนาะเขาบ่ทันรู้จัก
สามหนึ่งก็งามได้งวดเนี่ย
เขาบ่รู้จักพ่อสอ
สี่สี่สาม โอ้
เบิ้ล
ห้าห้าห้า
อืม
หกหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าตัวปู
เอาเจ็ดเนาะโอ้ยปูก็ได้
อ่า อ่า
นี่ละ
ก็จะลงท้ายด้วยเจ็ดเจ็ดเก้าตัวเก้าท่านผู้ชม
มันก็โอเคเลย
อ่า
เอางามอยู่ดอกตัวใหญ่ดอกเนาะเดี๋ยวเห็นอยู่ดอกอืมเดี๋ยวเห็นอยู่ดอกที
เอา งาม สูตรสีทิศปูบัตรเนี่ย เก้า
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่ ห้า หก
อ่า อันนี้สูตรสี่ทิศท่านผู้ชมนะครับเก้าสามสี่ศูนย์ห้าหนึ่งสองหกผู้ใดมักน้อยคู่เก่าชุดนี้ก็ได้
ส่วนเราที่เก้าสาม
ครับชนนะนะปูเนาะ
ชนแล้ว
อืม โอ้
ชนกับเลขบวกนั่น
ครับ
จวด จวด แม่นโทรมาบ่มื้อนั้นปูบ่ได้อยู่เห็นแต่เบอร์มันขึ้นอยู่อัน
บอครับบอท่านได้โทรมาหาผม
อันเก้าห้าแม่นแม่นบ่
แม่นครับอันนั้นแม่นอยู่ครับเบอร์ผม
โอ้สิแม่นอยู่
ครับกระพูนแหละครับปู
ปูก็จำบ่ได้แหม
อืม
เอาบาดนี้
เอาสูตรสี่ตัววินมีบ่ปู
สี่ตัววินก็
สี่ตัววินมา
ตัวเก่าหั่นละ
มาแต่เจ็ด
อืม
งวดที่แล้ว
สาม
ได้ได้ตัวเก้าบ่ปู
ตัวเก่าแล้วมันมาเก่ามันเก่า
ขยับมาพี่นะปูจะไปติด เอฟ ซี เพิ่นจะไอ้นั่น
สาม
ครับ
สี่เอาบ่หาคือความคาม
หาตัวปู หางามหาบ่ปู
หาเนาะงามกว่าเนาะอืมมันมีสองตัวนี้กับตัวคามนี่ล่ะ เอา
เอาตัวนี้บ่ปู
อืม
อืมเอาหาบ่บ่เจ็ดมันบ่ปู
ตัวนี้ละตัว กันกันไหลก็ได้มันเป็นตัววินเนาะ
ครับ
อืมตัวเฮาเติมใส่เอา แต่ว่าที่แน่ๆปูกับมักสามคือเราอยู่
ครับมักสามหมปู
อืมมักสามคือเราอยู่ อันมันสิปักหลักไว้เฮา โดน สามกับสี่เนี่ย วิ่งแมันบ่
บินครับผม
นะวิ่งตี
วินครับผมจับวินสี่สี่ตัววิน
วิ่งรถเนาะ อืม เอาวิ่ง
แต่ถ้าผู้ใดมักสูตรเก้าก็จะเป็นสามสี่หกเจ็ดบ่ปู
อ่าอ่า อืม
แต่มันได้ถึงสามสี่ห้าหก
อืมเขาขามไปเรื่อย
อันนี้ขามงวดที่แล้วแต่ว่าคันบ่ขามก็จะได้สูตรเก้าสูตรนี้
บ่ขามก็ได้เอา เออคือเรา
เอาท่านผู้ชมแต่ว่าปูเอา
แต่เล่น
งวดนี้จับใส่นี่
อืมครับใส่
ครับ
มันเป็นยังไงกันนี่แม่เฮาบ่ ที่แน่เขาก็รอแตะซุ่มมันส้นมันเส้นเอาปูศูนย์ห้าก็ไม่อีกตัวนี้
ครับผม
เก้าสาม เก้าสาม ตัวมันมาส้นนี่เนาะ แปดหนึ่งห้าหนึ่ง สองหกสองเก้าตัวเดียวกันนี่เนาะ สองหกสองเก้า สี่ศูนย์ ห้า ห้าห้าห้า มาหลายตัวแต่นี่คือเบี้ยวคือลูกนั่นแหละนี่เลขห้าเลขศูนย์
เลขประจำเบ้าเท่าท่านผู้ชม ศูนย์ห้า
หนึ่งเจ็ด
ครับ
สี่ตัวที่ละสี่ตัวแปดหนึ่งบ่แล้วเนาะ บ่เขามันนั่นเนาะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์หรอวะสอง
ศูนย์สี่อยู่ในนี้แล้วปู
โอ้มีแล้วโอ้นี่เขาบ่ต้องเอามันบ่เอาแต่
ครับ มันอยู่ในชุดผู้ใดมักชุดอ่า
อืมอืม
ซีทีที่เพิ่นจับเอาครับผม
สี่สาม อืม เขาเต็มเต็ม
ครับผม
สามหนึ่งมาบน ยังไม่อีกเดือนสองเก้า
ครับ
สองเก้าสามเก้า ครับเอาเนาะ
ครับผม
อีกสี่ครับเอา
เป็นกับเอากับปู
สี่สามหนึ่งเจ็ด หนึ่ง สองหก
สองหกก็อยู่ในมีแล้วปู
โอ้มีแล้วบ่ต้องลง
อ่าชุดซีทีที่เพิ่นจับเอาครับผม
ห้าสามสามห้า สี่สามห้าสามใกล้ๆกันเนาะ งานมาสิก็ได้เนาะให้เจ้าวิ่งเอา ล่าง หกเจ็ด สามหกที
ครับ
มาได้ดีเนาะ
ครับผม อันนี้ก็มาได้ที่ปูนี่
เออมันวิ่งกันดิ
นี่ครับผม
ยังอีกตัวหนึ่ง ว่ามันครบสี่ เอาอันไหนเอาตองห้าบ่
อันนี้ทุกวันนี้ปูว่ามาน้ำกันมาครับปูเนี่ย
มาได้คือกันแล้วสามหกสี่หกอืม
มาได้ปะปูเนี่ย ปูจับวินในนี่ให้
มันมาได้หมดแหละ
เอาท่านผู้ชม
แต่ว่าเขาบ่จักตัวมันยังว่าแตะเลขมันอยู่ในเนี่ยแต่ว่าตัวมันบ่ฮู้
อ่า คือชุดนี้ปูให้วินอยู่แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม
เออวิ่งเอากลับเอา
ครับ
ว่าจังไดบาดนี้สามตัวอยู่บ่
เอาสามตัวเพิ่นน้ำในปู
สามตัวตรงติ
ครับ
สามตัว เอาหนึ่งเก้าสามกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ละ
หนึ่งเก้าสาม หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับ
หกนี่เป็น หกเจ็ดหกห้า สี่ห้า ซ่อมเบิ่งว่า
เลขมักเบาเท่าท่านผู้ชม
อืมเรียก ซุ่มลอตเตอรี่มันสิออกมาสิดิ
อืม ครับ ซ้ำนี่บ่ปู
<coughs> เข้าตัวใส่คาถาโดน
ครับ เอาปูว่าซ้ำนี่ท่านผู้ชม
ไอ้ไรก็มันยาว จวด
อ่า
ไอ้ไรก็ยาวทำให้ เอฟ ซี งง แล้วว่า เอฟ ซี เป็นมวยละไม่ยากดอก
เอาวงอันนี้ได้อปูวงตัวใด
ตัวมากบ่
ครับเอาคุณนะครับสีวงอันนี้ปู
สีวงกลม อืม มานี่ก็มักสีสามนี่ละ
อ่าเอาท่านผู้ชมปูว่าวงสี่สาม
มานี่ของเฮาเด้
ครับ
อืม ห้าหนึ่งบ่ได้ลงเนาะ หนึ่งเจ็ดบ่ได้ลง
อ่าหนึ่งครับปูมักกะวงในสูตรสี่ทิศก็ได้ครับ
เออวงในนี่ก็ได้ที
ครับผม เออ
สองหก สองเก้า หกเจ็ดหกห้า หกห้า ตัวนี้ โอ้ดีนั่นเนาะมาออกในระบบเงาวันสีอะไรมันดีงงครับบ่ ใส่นี่เนาะ
เขียนให้เพิ่นก็ได้ตัวปูถ้าปูมัก
เขียนอีกเนาะ
ครับ
มากอยู่ดิห้าหกนะ
จับใส่เด่นๆใส่นี่ก็ได้ตัวปูอ่า
ห้าหกอืม
ตัวยังไงรถปู เขียนตัวน้อย <laughs> สิ
เห็นว่าสีแดงนี่
เพิ่นบ่เห็นครับตัวน้อย
มันเราเขากล้องแล้วมือเห็นที
ครับ
เอา
เอาปูเพิ่นจับหาหกให้ตัวเน้น
อืม
อืม
อืม ห้าหกหกเจ็ด
ตัวที่จับใส่สามตัวนี่บ่เด่นบ่ปูตัวที่จับใส่สามตัวเนี่ย
สองหก เด่นเด่นคือกันนะ สามตัวไก่วงอยู่บ่
ครับสองตัววงวงแค่นี้บ่ปู
หืม
วงอีกบ่
วงแล้วเนาะ มาเก้าสามอยู่ดีอย่างนี้ไหม
มักตัวใดก็ปู
เก้าสามนี่ไหมมันส้นไหม
เอาเก้าสามครับกับวงให้เพิ่นรถปู
มันส้นนะแต่สีมาบ่มาหรอกวะ
ครับ
เอามาบอกว่าตามสูตรมันเนาะ
อ่าเอา
เก้าสามสองเก้า สี่สี่สาม ว่าท่านเห็นแล้วตัวนี้ สามตัวไหม นี่แหละ
เอาท่านผู้ชม
เอามันตีครับ
เออ
แม่นบ่แม่หมู
จ้า
ตีกลับกันนี้เนาะ
จ้ะปู่
มิซิลีแม่หมูบ่มาบ่ <laughs> เจ็บสิ
ถ้าเว้าสวนกันเดี๋ยวเอฟ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผม
ซีเพิ่นสิงงค่ะ
อ่าปู่ศูนย์ห้านะครับผู้ใดมักสูตรอ่าซี่ทิศกะซี่คู่เท่านั้นท่านผู้ชมนะครับเก้าสามสี่ศูนย์สองหกห้าหนึ่ง นะครับอันนี้สี่ตัววินสามสี่ห้าหก ปูจับหาหกให้ตรงนี้ได้ท่านผู้ชมเด้อปูวงกลมให้ตรงนี้ นะครับราคาสองตัว อ่าเป็นชุดบนล่าง นะครับเก้าสาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม หก สี่ หก นะปูวงกลมให้จะมีสามคูมีหาหกมีเก้าสามมีสี่สาม นะที่เหลือก็เป็นตัวร่องตัวกันท่านผู้ชมหรือผู้ใดอยากหาลอตเตอรี่นะครับเลขท้ายสามตัวนะครับงวดที่ผ่านมาถ้าเอาลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวถ้าเอาสองสามก็ได้เลขท้ายสองตัวอยู่ครับท่านผู้ชม นะครับสามตัวหนึ่งเก้าสาม หนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์ห้า สี่สี่สาม นะครับปูกะ เน้นสี่สามกับสี่สี่สามหรือผู้ใดมาเก้าสามกับหนึ่งเก้าสาม แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับครับขอบคุณขอบคุณปูนะครับผม ให้โชคให้มันนะปูเนาะ
อ่าเจริญพรเออ
ค่ะสาธุ
พอกันคลิปหน้า
อยู่ดี
ค่ะปู่
ท่านผู้ชม
ไม่แห้งมันมันเฮงเฮง
ครับสวัสดี
สาธุ
เออ
ครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าได้โชคได้มันกันอีกนะคะพอกันไหมคลิปหน้าค่ะคลิปนี้
โชคได้มัน
สวัสดีค่ะ